สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพระปิดตารัตนไตรนะครับผม นะครับ ไตรก็คือไตรไม้มาลายสะกดนะก็คือสามเหมือนกันนะครับ รัตนไตรก็คือ นะครับแก้วสามประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับรุ่นเสาห้านะครับปี 2551 นะครับออกมาแล้วระยะเวลาการออกแล้วคือปัจจุบัน 2567 เหรียญนี้16 ปีแล้วนะครับผม สมัยอาจารย์อ๊อดพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมยังโด่งดังช่วงนั้นท่านโด่งดังมากนะเดี๋ยวนี้ก็ยังโด่งดังนะครับแต่ช่วงนั้นโหดังระเบิด นะตะกรุดลูกปืนท่านนะครับวัตถุมงคลท่านหลากหลายนะครับ ผมก็ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลท่านมาเพียบเลยนะหลายรายการ นี่มีโค้ดด้วยนะครับเหรียญนี้ นะมีออ่างนะครับโค้ดออ่างแล้วก็ นะครับตัวอุ นะครับ พระปิดตาเนี่ย นะครับก็คือนะครับได้หมดเลยนะครับมหาอุดคงกระพันแล้วก็เมตตาค้าขายนะครับ ปิดจากโลกทั้งต่างทั้งมวลนะครับไม่สนใจโลกนะครับเพื่อมาเป็น เรื่องของเข้าสู่ นิพพานนะครับ นี่คือความหมายของพระปิดตาพระภควันนั่นเองนะครับเรานิยมสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับผม ได้ทั้งเมตตามหานิยมมหาอุดแคล้วคลาดได้ทุกอย่างนะฮะสารพัดนะครับว่าง่ายๆข้างหลังก็เป็น นะครับ อาจารย์ครูของอาจารย์น้อยเลยนะฮะอิสวาสุนะครับก็มาจากหัวใจพระอิติปิโสหัวใจพระพุทธคุณนะครับ ใช้กันทุกเกจินะครับหลวงปู่สุขก็ใช้นะครับแล้วล้อมด้วยยัน เหรียญนี้สวยมากนะครับดีไซน์สวย เรียบๆสวยดีนะเป็นเนื้อเงินนะฮะ ยุคนั้นอาจารย์อ๊อดดังมากนะครับยุคนี้ก็ดังนะฮะ อย่างที่บอกวัตถุมงคลท่าน ห้อยเอาไว้แล้วนะครับเข้าไปพวกหนาม ชะอมไม่ได้กินเนื้อนะฮะ เลือดไม่ออก อย่างนี้ก็แบบยางบองยางบอลนะไม่เข้านะ แต่ถ้าไม่ใส่เหรียญท่านเอาเวลาเข้าไปเก็บกระถิน เก็บชะอมนะฮะชะอมแบบมีหนามนะฮะ โดนทุกทีผมเมื่อก่อนบ้านสวนผมจะปลูกชะอมไว้ แผลเต็มตัวเลยนะครับ แต่ไปหมดถ้าไม่ใส่พระ อาจารย์อ๊อดแต่ถ้าใส่แล้วไม่เข้านะฮะแปลกเหมือนกันเป็นเรื่องแปลก นะพระปิดตารุ่นมาพร้อมกล่องเดิมนะฮะรัตนไตร อาจารย์อ๊อดเป็นพระเกจิที่ผมว่า ใจใหญ่ใจนักเลงนะฮะ เมื่อก่อนมีคน ผู้หญิงเคยไปกราบท่านแล้วพูดจาไม่ดีบอกทำบุญเพิ่มจะขอตะกรุดท่านก็บอกทำบุญแจกก็ให้ดอกหนึ่ง <laughs> นะ ตลกนะผมก็นั่งหัวเราะคิกคักคิกคักในว่าหัวใจนะครับเพราะช่วงนั้นน่ะไปบางทีไปที่ทำงานออกสายรถจะติด เพราะท่านแจกตะกรุดวันไหนรถติดตอนนั้นนะฮะ ไม่ต้องขยับเลยก็จอดเลยงั้นจอดเข้าไปขอตะกรุดต่อคิวขอตะกรุดจากเขา แล้วสักครู่หนึ่งสักพักนะฮะ แต่ผู้หญิงท่านก็ไปแล้วท่านก็มาคือไม่ให้เพิ่มว่าง่ายๆคือพูดจาไม่ดีไม่ค่อยสุภาพนะผมว่านะ พูดจาเหมือนไม่ค่อยสุภาพ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ ผู้หญิงคนนั้นไปปรากฏว่ามี นะครับคนขับแท็กซี่นะฮะ จากอีสานมากราบท่านแล้วบอกว่าขอตะกรุดไปฝากญาติพี่น้องที่อีสาน ท่านเป็นกรรมเลยนะครับผมก็เห็นอยู่คือต่อคิวนะเวลาเราจะรับตะกรุดเมื่อก่อนแจกตะกรุดต้องต่อคิวคนเยอะผมก็นั่งอยู่ข้างหลังก็หัวเราะ หัวเราะในใจนะไม่กล้าพูดออกมานะครับมีหลายครั้งไปกราบท่านนะครับมีเรื่องแปลกๆเล่าเยอะ นะครับ มีเรื่องแปลกๆเล่าเยอะไปกราบท่านก็จะบอกว่า เราใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดานะเพราะผมรับราชการช่วงนั้นใส่เสื้อเชิ้ตสุภาพนะครับคอปิดหมด ท่านก็จะพูดเลยในคอเธอมีวัตถุมงคลฉันจะขอไปทำไมอีกตะกรุดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะเอาไปมาเยอะแยะ บอกอ๋อผมชอบสะสมวัตถุมงคลของอาจารย์อ๊อดนะก็รู้นะว่าวัตถุมงคลท่านต่อไปมีราคาแพงแน่ อย่างเหรียญรุ่นแรกนะสร้างปีใกล้ๆกันเนี่ย ราคาดีดไปเยอะแล้วนะครับเหรียญรุ่นแรกอาจารย์อ๊อดเนี่ยเหรียญกลมอย่างนี้เหมือนกันฮะดีดไปเยอะ ราคากระเด้งกระเด้งไปเยอะนะครับเหรียญกลมเป็นเนื้อเงินนะ ผมก็เช่าเก็บเข้าเก็บ นะ ไม่มีใครบูชาเราก็เก็บนะเราชอบนะความชอบส่วนตัวนะผู้นิยมวัตถุมงคลนะ ครับ รายการนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับตอนหลัง ขอเพิ่มเติมนิดนึงครับตอนหลังวัตถุมงคลท่านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นพวก วัยรุ่นบูบูตอนหลังจะเป็นพวกคนมีตังค์นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่า วัยรุ่นในสมัยก่อนก็เปลี่ยนแปลงนะกลายเป็นคนมีเงินเวลามากราบบูชากราบไหว้ท่านนะเพราะว่า มีเหมือนครับประสบการณ์ของ สัปเหร่อวัดนะฮะถูกรางวัลที่1นะครับผมจากการบูชาวัตถุมงคลของท่าน นะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่า วัยรุ่นบูบูสมัยก่อนก็เปลี่ยนสภาพนะกลายเป็นคนมีตังค์ปัจจุบัน นะครับ ศิษย์ส่วนใหญ่ก็มีฐานะดีนะครับที่ไปกราบอาจารย์อ๊อด ไม่เหมือนยุคแรกๆจะเป็นพวกบูบูซะเยอะ นะครับบางแต่ก็มีนะบางทีเป็นคุณยายผมเห็น ตอนนั้นไปนั่งคุยมาจากเชียงใหม่นะมาขอตะกรุดท่านนะฮะ เหมารถกันมาเลยนะมาขอตะกรุดตอนท่านแจกตะกรุดนะครับตอนหลังตำรวจเขาขอให้งดแจกว่ามัน รถมันติดนะฮะแจกทีรถติดทั้งเมือง นะคนก็ด่ากัน ก็คือใครอยากได้ตะกรุดอยากได้วัตถุมงคลก็ นะครับเช่าบูชากันที่เพจหรือเข้าไปขอท่านที่วัดนะฮะ พวกตะกรุดวัตถุมงคลก็มีให้เช่าบูชาสะดวกกว่าแล้วก็ไม่โดนคนด่านะครับไม่งั้นรถติดทั้งเมือง ติดทั้งหน้าไอ้นั่นนะฮะถนนเส้นหน้าลำลูกกายาวเลยอย่างที่บอก ถ้าผมออกสายบางครั้งไปไม่ทันเขาแจกตะกรุดก็เลย ลาราชการเลยแล้วก็มาขอตะกรุดกับเขาด้วยนะครับผม รายการนี้นะครับท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ